แอน ภัททิราไม่อยู่เฉย ขยันทำมาหากิน สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามกับภรรยาคนสวยแอน ภัททิรา และลูกชายสุดที่รักน้องโพ ถือเป็นครอบครัวที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ถ้าใครที่ติดตามครอบครัวนี้จะทราบดีว่า มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆ เลี้ยงลูกให้กินง่ายอยู่ง่าย สัมผัสกับธรรมชาติ และอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าแอนนั้นเป็นคนจันทบุรี แถมยังมีสวนผลไม้เป็นร้อยๆไร่ มีทั้งมังคุด ทุเรียน ลำไย มะยงชิด และอีกมากมาย แถมยังมีการลงทุนปลูกผลไม้เพิ่มเติมอีกจำนวนมาก เพื่อที่จะเก็บเอาไว้เป็นมรดกให้กับลูกชาย อย่างตอนนี้ที่กำลังเป็นหน้าผลไม้อร่อยๆ อย่างมะยงชิด ล่าสุดแอนก็ได้ชวนน้องโพมาขายมะยงชิด ที่มีทั้งแบบเป็นลูกๆ และแบบปอกเปลือกพร้อมรับประทาน บอกเลยค่ะว่าขายดีมากๆ ทำกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว โดยแอนได้โพสต์ภาพมะยงชิด โดยมีผู้ช่วยตัวน้อยอย่างน้องโพ คอยช่วย เขาบอกเลยค่ะว่า แอนทำมะยงชิดออกมาได้น่ากินมากๆ มีแฟนๆและชาวเน็ตสั่งกันเป็นจำนวนมาก โดยแอนโพสต์ระบุว่า อากาศร้อนๆแบบนี้ มะยงชิดปลอกเปลือก ฝานพร้อมทาน ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ เขยจันทร์พร้อมเสิร์ฟส่งหน้าบ้านเลยค่ะ โดยแอนโพสต์ระบุว่า อากาศร้อนๆแบบนี้ มะยงชิดปลอกเปลือก ฝานพร้อมทาน ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ เขยจันทร์พร้อมเสิร์ฟ ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ หรือจะรับแบบสดจัดเป็นกล่องของขวัญของฝาก เราก็มีนะคะ แอดไลน์สอบถามได้ค่ะ